มีบางช่วงของชีวิตที่คุณรู้สึกว่าทุกข์ทั้งหลายเริ่มเบาบาง เรื่องหนักที่เคยเจอ ค่อยๆเงียบหายไป นั่นอาจไม่ใช่เพียงเรื่องบังเอิญ แต่อาจเป็นสัญญาณว่ากรรมเก่าที่เคยผูกไว้กำลังสิ้นสุดลงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าเมื่อกรรมให้ผลหมด ชีวิตย่อมเบาใจย่อมเป็นอิสระ และเมื่อใดที่ใจเริ่มสงบบุญใหม่ก็พร้อมเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณอย่างน่าอัศจรรย์ คลิปนี้จะพาคุณไตร่ตรองผ่าน6สัญญาณสำคัญที่อาจเกิดขึ้นกับคุณในเวลานี้ มันอาจเป็นคำตอบว่าเหตุใดชีวิตคุณถึงเปลี่ยนไป ทำไมใจถึงเริ่มสว่าง และทำไมอุปสรรคถึงคลี่คลาย หากคุณเคยผ่านช่วงเวลาที่มืดมน และกำลังยืนอยู่กลางแสงแห่งความหวัง คลิปนี้คือกระจกส่องใจที่จะช่วยให้คุณเห็นว่าบุญและกรรมกำลังทำงานอย่างไรในชีวิตคุณ เมื่อบุญเก่าที่เคยทำไว้ เริ่มส่งผล และกรรมหนักที่เคยแบกไว้ เริ่มคลายตัว ชีวิตจะเริ่มมีสัญญาณบางอย่างที่ผู้มีปัญญาจะรู้ได้ด้วยใจมิใช่ด้วยตา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ากรรมใดทำแล้ว ย่อมไม่สูญเปล่า แม้เวลาผ่านไปนานเท่าใด ผลแห่งกรรมนั้นย่อมตามทัน แต่เมื่อผลแห่งกรรมหนักได้ให้ผลครบถ้วน มันจะค่อยๆสิ้นสุดลง ดังไฟที่มอดดับด้วยเชื้อที่หมดสิ้น สัญญาณแรกคือใจเริ่มสงบ จากเคยฟุ้งซ่าน คิดวนไม่หยุด กลับเริ่มนิ่งได้เอง แม้ยังไม่ได้ปฏิบัติอะไรหนักหนา นั่นเพราะจิตที่เคยถูกเผาไหม้ด้วยทุกข์ เริ่มเย็นลงด้วยอานิสงส์แห่งอดีตบุญ ที่ส่งผลมาบรรเทากรรมเก่า สัญญาณที่สองคือ คนที่เคยทำร้าย ค่อยๆหายออกจากชีวิต บางคนหายไปโดยไม่รู้เหตุผล บางคนก็เปลี่ยนแปลงท่าที พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เมื่อบุญส่งผล กรรมเก่าเบาบาง คนพาลก็หลีกห่าง สัตบุรุษก็เข้ามาใกล้ สัญญาณที่สามคือ เหตุร้ายบางอย่างที่ควรเกิด กลับหลีกเลี่ยงได้อย่างน่าอัศจรรย์ เหมือนมีกระแสบุญมาคุ้มครอง เหมือนมีพลังลี้ลับมาช่วยไว้ ทั้งที่เหตุปัจจัยนั้นแทบไม่มีทางรอด สิ่งเหล่านี้พระองค์ทรงอธิบายไว้ชัด ในพระไตรปิฎกว่าบุญที่ทำด้วยใจบริสุทธิ์ จะคุ้มครองผู้มีปัญญาดั่งเงาติดตามตัว และบุญเช่นนี้เมื่อรวมกับการยอมรับในกรรม การวางใจ และการไม่ผูกเวรเพิ่ม จะทำให้กรรมเก่าถูกตัดได้เร็วยิ่งขึ้น สัญญาณที่ 4 คือใจเริ่มให้อภัยได้ เรื่องที่เคยเจ็บฝังใจ กลับรู้สึกเบา และไม่มีแรงในการจองเวรอีกต่อไป นี่คืออานิสงส์ของการปล่อยวางที่เกิดจากปัญญามิใช่เพียงการฝืนทน สัญญาณที่ 5 คือ เริ่มมีคนดีเข้ามาในชีวิต บางคนเป็นเพื่อนใหม่ บางคนเป็นครู หรือคนที่นำทางจิตใจ สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการที่บุญใหม่เริ่มส่งผล และกรรมเก่าถอยออกไป สัญญาณที่ 6 คือ ชีวิตเริ่มเห็นหนทาง จากที่เคยมืดมน มองไม่เห็นทางรอด กลับเริ่มเห็นช่องว่างแห่งแสงสว่าง เหมือนฟ้าที่เคยปกคลุมด้วยเมฆดำ ค่อยๆเปิดเผยให้เห็นดวงตะวัน แม้จะยังไม่สดใส แต่ก็เริ่มมองเห็นความหวัง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เมื่อใจไม่ผูกเวร ไม่ต่อกรรม ไม่เบียดเบียนใคร แม้กรรมหนักก็ย่อมคลี่คลายได้ และผู้ที่มีศรัทธา มีความอดทน มีเมตตา ย่อมเร่งผลบุญให้ปรากฏเร็วขึ้นได้ จึงอย่าแปลกใจ หากคุณกำลังรู้สึกว่าใจเริ่มเบาขึ้น คนที่เคยทำร้ายเริ่มหายไป โอกาสใหม่เริ่มเข้ามา ทั้งหมดนี้อาจไม่ใช่โชคดี แต่คือผลแห่งการยอมรับกรรม และการดำรงอยู่ในธรรม ดังนั้น หากวันนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าใจของคุณไม่ดิ้นรนเหมือนเมื่อก่อน แม้ยังมีปัญหาอยู่รอบตัว แต่ใจกลับนิ่ง ไม่ปั่นป่วน ไม่หวั่นไหวเหมือนแต่ก่อน นั่นคือผลแห่งการยอมรับ การไม่สู้กับความจริง การปล่อยวางสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดยอมรับความจริงได้ ผู้นั้นจะไม่ทุกข์เพิ่ม เมื่อไม่ทุกข์เพิ่ม ใจจึงค่อยๆลดความหมอง บุญที่เคยทำไว้ จึงค่อยๆส่งผลได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ผู้มีปัญญาทั้งหลาย ไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อต่อสู้กับกรรม แต่ใช้ชีวิตเพื่อเข้าใจกรรม เพราะเข้าใจจึงไม่สร้างกรรมซ้ำ เพราะไม่สร้างกรรมซ้ำจึงไม่มีห่วงผูกใหม่ และเมื่อกรรมเก่าค่อยๆหมด ความทุกข์ก็จะค่อยๆพ้น โดยไม่ต้องฝืน พระพุทธเจ้าตรัสว่ากรรมทั้งหลายมีเจตนาเป็นใหญ่ จิตที่แช่มชื่น จิตที่เมตตา จิตที่ไม่จองเวร คือจิตที่เริ่มก้าวพ้นกรรมหนักได้แล้ว อย่าลืมว่าแม้ใครจะเคยทำร้ายคุณ ถ้าคุณไม่จองเวรเขา กรรมก็จะจบแค่คุณ แต่หากคุณตอบกลับด้วยโทสะ กรรมจะผูกกันใหม่ และจะต้องเวียนว่ายต่อไปไม่รู้จบ ในขณะที่คุณฟังอยู่นี้ จงพิจารณาตัวเองว่าใจคุณยังโกรธใครอยู่หรือไม่ ยังถือโทษ ยังพูดถึงเขาด้วยความเจ็บปวดอยู่หรือเปล่า เพราะทุกความคิดลบ ทุกถ้อยคำที่ทำร้าย คือการสร้างกรรมใหม่ ที่จะผูกเราไว้กับความทุกข์เดิม หากอยากพ้นกรรมเร็ว ต้องหยุดสร้างกรรมใหม่ หากอยากให้บุญเปลี่ยนชีวิต ต้องยอมให้ใจสงบก่อน ไม่เร่ง ไม่ผลัก ไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง เพราะธรรมชาติของกรรมย่อมมีเวลา แต่ธรรมชาติของบุญ เมื่อถึงเวลาจะส่งผลทันที ดังเมล็ดพืชที่ฝังไว้ใต้ดิน แม้เงียบ แม้ไม่มีวี่แวว แต่เมื่อถึงฤดูกาลที่เหมาะสม ย่อมงอกงามอย่างแน่นอน ท่านทั้งหลายที่กำลังฟังธรรมอยู่ในขณะนี้ จงรู้ว่าไม่มีความทุกข์ใดที่ถาวร ไม่มีกรรมใดที่ติดตัวเราตลอดไป หากเราไม่ยึด ไม่ยื้อ ไม่ต่ออายุให้มันด้วยอารมณ์ของเราเอง จงอย่าดึงความทรงจำเก่ามาหล่อเลี้ยงความเศร้า จงอย่าปล่อยให้ความเจ็บใจ กลายเป็นอาหารของชีวิตประจำวัน หากวันนี้คุณยังนึกถึงใคร แล้วใจยังเจ็บ นั่นคือเครื่องหมายว่าคุณยังไม่พ้นจากกรรม เพราะคุณยังไม่ให้อภัย การให้อภัยไม่ได้แปลว่าเขาถูก แต่แปลว่า เราเลือกไม่แบกสิ่งนั้นไว้ในใจอีก และการไม่แบกคือหนทางเดียวที่จะปลดพันธนาการของกรรมเก่า ให้ออกไปจากจิตของเรา จงปล่อยให้เรื่องร้ายตายไปพร้อมกับวันเก่า และจงเริ่มต้นวันใหม่ ด้วยจิตที่สะอาด สว่าง และสงบ บุญจะไม่สามารถเปลี่ยนชีวิตใครได้ ถ้าใจยังเต็มไปด้วยโทสะ ราคะ และโมหะ แต่หากใจสงบ เมตตา และพร้อมจะให้อภัย บุญเก่าก็จะคืนผล และบุญใหม่ก็จะเร่งตามมา ดังนั้นทุกครั้งที่ใจคุณเริ่มสงบ อย่าประมาท เพราะใจที่สงบคือฐานของปัญญา เมื่อมีปัญญา คุณจะเริ่มเห็นเหตุแห่งทุกข์ และเมื่อเห็นเหตุ คุณก็จะไม่ไปแตะต้องมันอีก พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า เมื่อใดบุคคลเห็นธรรม เมื่อนั้นผู้นั้นเห็นเรา ผู้ที่เห็นธรรม คือผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของชีวิต ยอมรับความเปลี่ยนแปลง ไม่ดิ้นรน ไม่ฝืนความจริง จิตที่ฝืนความจริง จะเหนื่อย จะทุกข์ จะไม่รู้จักคำว่า พอ แต่จิตที่ยอมรับ จะสงบ จะเย็น จะเริ่มเห็นว่าทุกข์นั้น เป็นครูมากกว่าเป็นศัตรู อย่ากลัวทุกข์ แต่จงเรียนรู้จากทุกข์ เพราะทุกข์ไม่เคยทำร้ายใคร หากเขาผู้นั้นมีใจเป็นธรรม แม้กรรมหนักจะเคยผูกไว้แน่นหนา แต่ถ้าใจไม่ผูกซ้ำ ไม่แก้แค้น ไม่คิดเอาคืน กรรมเก่าจะค่อยๆสลายไปเอง พระพุทธเจ้าสอนว่า ความอดทนคือตบะอย่างยิ่งของนักบวช ผู้ใดอดทนต่อความเจ็บ ความช้ำ ความไม่สมหวัง ได้โดยไม่หวั่นไหว ผู้นั้นคือผู้กำลังตัดกรรมด้วยตนเอง บางคนถามว่า เราทำกรรมอะไรไว้หรือ ทำไมจึงต้องลำบากเช่นนี้ คำตอบนั้นอยู่ในอดีตที่เราลืม แต่ผลของมันปรากฏในปัจจุบันที่เรารับอยู่ อย่ามัวแต่มองย้อนกลับว่าทำไมกรรมถึงมา จงใช้เวลานี้สร้างเหตุใหม่ที่จะทำให้อนาคตเบากว่าวันนี้ เมื่อใจไม่สู้กลับ เมื่อวาจาไม่โต้ตอบ เมื่อกายไม่เบียดเบียน นั่นคือการหยุดกรรมในระดับลึกที่ไม่ต้องใช้เวทมนต์ใดๆ แต่ใช้สติและเมตตาเป็นเครื่องมือ พระพุทธองค์ไม่เคยสอนให้หลบหนีกรรม แต่สอนให้รู้เท่าทันกรรม รู้ว่าเราทำอะไรไว้ และรู้ว่าเราจะไม่ทำซ้ำอีก เมื่อใดที่จิตคุณเริ่มรู้สึกเบา โล่ง สว่าง ไม่ทุกข์ซ้ำกับเรื่องเดิมๆ เมื่อนั้นคุณกำลังเข้าใกล้ วิมุตติ หรือความหลุดพ้นตามคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า อย่าเฝ้ารอให้คนอื่นขอโทษ จงให้อภัยก่อน อย่ารอให้เขาเห็นคุณค่า จงรู้ค่าของตัวเอง โดยไม่ต้องให้ใครมายืนยัน แม้คนทั้งโลกจะไม่เข้าใจคุณ ขอเพียงใจคุณเข้าใจตนเอง แม้คนทั้งโลกจะเคยทำร้ายคุณ ขอเพียงคุณไม่คิดทำร้ายกลับ นั่นคือชัยชนะที่แท้จริง เพราะการชนะตนเอง คือชัยชนะที่ไม่มีใครแย่งได้ การระงับใจคือประตูสู่ความสงบที่ลึกที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นความไม่เที่ยง ผู้นั้นจักไม่ยึดติด และเมื่อไม่ยึดติด ใจก็ไม่ทุกข์ กรรมก็ไม่ต่อ บุญก็ไหลมา อย่างอิสระ หลายคนอาจสงสัยว่า ทำไมเราทำบุญมามาก แต่ชีวิตยังไม่ดีขึ้น นั่นเพราะใจเรายังผูกโกรธ ยังร้อน ยังเบียดเบียนคนอื่นด้วยคำพูด ด้วยความคิด แม้จะทำบุญด้วยมือ บุญแท้ไม่ใช่เพียงแค่ถวายของ แต่คือการถวายใจที่บริสุทธิ์ คือใจที่ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความอยากให้ใครเจ็บปวดแม้แต่น้อย และนั่นเองคือกุญแจที่ทำให้บุญที่คุณเคยทำไว้ เปิดประตูแห่งชีวิตใหม่ที่ไร้กรรมเก่าเหนี่ยวรั้ง จงอย่าคิดว่าชีวิตที่ยังไม่สบาย ยังไม่สำเร็จ ยังไม่สงบ เป็นเพราะบุญไม่พอ แต่จงเข้าใจว่าบางครั้งบุญมีอยู่แล้ว เพียงแต่ใจเรายังไม่พร้อมจะรับ ใจที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความเร่งรีบ ความอยากได้เร็ว คือใจที่ปิดประตูบุญ เพราะบุญจะทำงานได้ดีเมื่อใจยอมวาง ยอมปล่อย และยอมรับว่าทุกสิ่งมีเวลาของมัน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า จิตใดยึดมั่น จิตนั้นย่อมทุกข์ และจิตใดปล่อยวาง จิตนั้นย่อมเป็นสุข ดังนั้น หากคุณยังยึดถืออดีต ยังรอคอยการขอโทษ ยังจมอยู่กับความเสียใจ แม้บุญจะรออยู่ตรงหน้า ใจก็ไม่อาจรับได้ เปรียบเหมือนคนที่มีของดีอยู่เต็มมือ แต่ไม่ยอมวางของเก่า ของใหม่ก็ไม่มีที่วาง ฉันใดก็ฉันนั้น ใจที่ยังโกรธ ยังอาฆาต ยังพูดถึงความหลังด้วยความเจ็บ คือใจที่ยังไม่มีที่วางให้บุญ การให้อภัยจึงไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการตัดกรรมที่ลึกที่สุด เพราะเมื่อเราไม่ให้อภัย ใจเรายังผูกพันกับเขา แม้ไม่พบกันต่อหน้า แต่จิตยังคิดถึงด้วยพลังลบ พลังนี้แหละ คือเงื่อนของกรรม พระพุทธองค์ทรงสอนว่า ผู้ใดปล่อยวางได้ ผู้นั้นจึงพ้นจากวัฏฏะ เพราะวัฏฏะหรือวัฏสงสาร ไม่ได้หมายถึงเพียงแค่การเวียนว่ายตายเกิด แต่คือการเวียนกลับมาทุกข์ ด้วยเรื่องเดิมๆซ้ำๆที่ใจยังไม่เรียนรู้ ถ้าใจคุณยังวงเวียนกับความสัมพันธ์เดิม ความเสียใจเดิม ความแค้นเดิม แม้ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงภายนอกไปมากเพียงใด ใจก็ยังอยู่ที่เดิม สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ไม่ใช่เวลา แต่คือปัญญา เวลาเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ลบความทุกข์ แต่การมองเห็นความจริงของสิ่งที่เกิดขึ้น ต่างหากที่ล้างความทุกข์ได้หมดสิ้น พระพุทธเจ้าจึงไม่เคยสอนให้หนีทุกข์ แต่สอนให้เข้าใจทุกข์ และเมื่อเข้าใจทุกข์ใจก็จะไม่กลัวมันอีก เพราะรู้ว่าทุกข์นั้นเกิดเพราะเหตุ และเมื่อเหตุหมด ทุกข์ก็ดับ ผู้ใดเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ ผู้นั้นย่อมเข้าใจทางดับทุกข์ ผู้ใดเข้าใจทางดับทุกข์ ผู้นั้นจะไม่ถามว่าเมื่อไรกรรมจะหมด แต่จะเริ่มถามว่าเราจะหยุดสร้างกรรมได้อย่างไร นี่แหละคือปัญญาที่แยกผู้ฟังธรรมออกจากผู้ปฏิบัติธรรม เพราะผู้ฟังธรรมเพียงรับรู้ แต่ผู้ปฏิบัติธรรมจะนำธรรมมาแปรเปลี่ยนใจ ใจที่แปรเปลี่ยนแล้วจะไม่คิดล้างแค้น จะไม่พูดทำร้าย จะไม่เดินย้อนกลับไปหาความเจ็บปวดอีก เพราะเขารู้แล้วว่าทุกความเจ็บที่จดจำคือโซ่ตรวนของกรรมที่ล่ามเขาไว้กับอดีตอันไร้ประโยชน์ เมื่อใจปล่อยได้ ใจจะเริ่มเบา เบาจนรู้สึกได้ว่า ความโล่งในอกนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือผลของบุญเก่าที่ส่งมาคลายปมในชีวิต และคือผลของการหยุดสร้างกรรมใหม่ ด้วยสติ ด้วยความเข้าใจ เมื่อใดที่ใจเริ่มรู้เท่าทัน ความคิดที่ปรุงแต่งก็จะค่อยๆเงียบลง เมื่อใดที่ใจเริ่มไม่ตอบโต้ ความทุกข์ก็จะค่อยๆหายไป โดยไม่ต้องรอใครมาขอโทษ เพราะการให้อภัยไม่ใช่การยกโทษให้เขาเพียงฝ่ายเดียว แต่คือการปลดปล่อยใจเราเอง จากการแบกสิ่งที่ไม่ควรแบก เมื่อใจไม่ยึดโทษเขาไว้ ใจก็ไม่ต้องทนเจ็บซ้ำ ใจก็ไม่ต้องเวียนว่ายในห้วงของกรรมเดิมอีกต่อไป พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า ไม่มีใครล้างความเกลียดได้ด้วยความเกลียด มีแต่ความรักเท่านั้น ที่จะลบความเกลียดให้หมดไปได้ และรักที่พระองค์ตรัสถึง ไม่ใช่ความรักแบบโลกีแต่คือเมตตาที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีการเลือกที่รักมักที่ชัง ใจที่มีเมตตาย่อมเป็นแหล่งกำเนิดของบุญ เป็นจิตที่สร้างแรงสั่นสะเทือนในทางดี ส่งผลให้ชีวิตค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทางที่เบาขึ้น สว่างขึ้น และร่มเย็นขึ้น แต่ถ้าใจยังผูกเวร ใจก็เหมือนถูกมัดไว้กับหินก้อนใหญ่ จะเดินไปทางไหนก็เหนื่อย จะทำบุญแค่ไหนก็ไม่เบิกบาน เพราะบุญนั้นถูกใจที่ขุ่นมัว กั้นไม่ให้เข้าถึงผลอย่างเต็มที่ พระองค์ตรัสอีกว่าจงชนะคนโกรธ ด้วยความไม่โกรธ จงชนะคนตระหนี่ด้วยการให้ คำสอนนี้เรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง และทำได้ยาก ถ้าใจยังไม่มีปัญญาเห็นความจริง จงจำไว้เสมอว่า คนที่พูดร้ายกับเรา เขาคือคนที่ใจร้อน ส่วนเราจะตอบกลับหรือไม่ ขึ้นอยู่กับปัญญา ถ้าเราตอบกลับด้วยความโกรธ แสดงว่าเราก็ร้อนพอๆกับเขา แต่ถ้าเรานิ่งได้ ใจเราก็เริ่มเหนือกว่าเขาแล้ว การให้อภัยคนอื่น คือความกรุณา แต่การให้อภัยตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการเดินบนทางแห่งธรรม หลายคนทำผิดพลาดในอดีต แล้วโทษตัวเองไม่หยุด การจมอยู่กับความรู้สึกผิด ไม่ได้ทำให้ใครดีขึ้น ตรงกันข้าม มันทำให้ใจหนักขึ้น และสร้างทุกข์ซ้ำซาก พระพุทธเจ้าสอนว่าจงยอมรับสิ่งที่ทำ แล้วตั้งใจใหม่ เปลี่ยนกรรมด้วยกรรมดี แก้เวรด้วยความเมตตา แม้เคยทำผิด ถ้าวันนี้ตั้งใจชำระใจ ไม่สร้างผิดซ้ำ นั่นย่อมชื่อว่าเป็นผู้มีบุญ ผู้ที่รู้สึกผิด แล้วเปลี่ยนตนเอง คือผู้ที่ควรได้รับความเมตตาอย่างยิ่ง แต่ผู้ที่รู้ว่าผิด แล้วยังทำผิดซ้ำ คือผู้ที่กำลังเดินสู่ขุมนรกในใจ ขุมนรกไม่ได้อยู่ใต้ดิน แต่เกิดในจิตที่เต็มไปด้วยไฟแห่งความโลภ โทสะ และโมหะ สวรรค์ก็ไม่ได้อยู่บนฟ้าแต่เกิดในจิตที่มีสติ มีเมตตา และมีความเข้าใจในธรรม ดังนั้น การดับทุกข์ไม่ใช่การรอเปลี่ยนสภาพแวดล้อม แต่คือการเปลี่ยนสภาพจิตใจ ให้ยอมรับ ให้ปล่อยวาง ให้เข้าใจว่าทุกอย่างมีเหตุและมีที่มา พระพุทธองค์ทรงไม่ให้เราทุกข์เพราะคนอื่นทำไม่ดี แต่ให้เรารู้ทันใจตนเองว่าเพราะอะไรใจเราจึงหวั่นไหว เพราะอะไรจึงโกรธ เพราะอะไรจึงยึด ถ้าเข้าใจตรงนี้ได้ เราจะเริ่มรู้ว่า เราคือผู้กำหนดชะตาชีวิตด้วยใจของเราเอง ไม่ใช่ด้วยโชคชะตา ไม่ใช่ด้วยคำพูดของใคร และไม่ใช่ด้วยอดีตที่เปลี่ยนไม่ได้ จงอย่ารอให้กรรมหมด จงเริ่มเปลี่ยนใจให้เบา แล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ เพราะเมื่อใจพ้นเวร บุญที่เคยทำไว้ จะไหลมาโดยไม่ต้องเรียก อย่าปล่อยให้คลิปนี้จบแค่เสียง จงให้ธรรมนี้จบที่ใจคุณ คลิปหน้าเราจะพาใจคุณไปพบ พลังบุญที่เปลี่ยนชีวิตได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งดวง